โปรดเห็น
ครับตอนนี้ check sound ครับระบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง
ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่ครบนิรันดร
เอาก็เปิดเสียงค่อนข้างที่ที่ดังมาสมควรครับอยู่กลางทงมื้อนี้ครับ
ดวงใจ จากคือไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากห้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะปนให้น้องทนหนาว อีกที
น่า
สวัสดีพี่น้องกับรายการแมวล่าพาเพลิน
สวีดัสสวีดัส
มาหอด
เอากินส้มแล้วจีเนี่ย
มาหอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาเวลาพวกเขากสิมายางจับที่ตัวอยู่นะพี่น้องจาก
กินส้ม กินส้มได้แล้วจีเนี่ย
เอฟซีเอามาให้
นี้ไปจนฮอดสองทุ่มคืน
สองทุ่มเกินเป็นเวลาของทีมงานแมวล่า
ส้มมาให้
อ่า
อาสามารถชี้แค่
เอออันนี้ซะ
เห็นตะบอดสวด
เป็นได้กินส้มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อีหยังก่อนสวด
นี่แล้วนาง
พอดี เอฟ ซีเอามาฝาก
ไปแจ้งผมมาสวดแต่
อ่า
กินให้มัน
ว่าเป็นป่าบอน
แม่นอีหยังละบัดนี้
ของสมนะ
ย่างไปเบิ่งเพิ่นแม่น
มา
ให้มันลองลุงคอ
ตัวเงินตัวทอง
อ่า
อาจารย์ก็บอกมาย่างลองเมืองเลยเย่
สวัสดีไอ้นะ
เอาบ่กล้ากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างที่พี่บอกกล้ากิน
เอาวันพี่น้องกัน
เอาใช่เดียวกันที
เอฟซี ป่ะ
ฮะ
ลูกสาวอีตองอูต้นนั้น
เอฟซีป่ะ
แม่นบ่
อืม
อย่าว่ามันแห้งเดี๋ยวมันก็มา
พอเห็นมัน
ผู้ใส่คนนี้
ไอ้ง่วงแลบลิ้น
เป็นผู้ใส่
เยี่ยแหลบแลบไปใส่บัวกัน
ปริศนาที่ทั่วโลกบ่ฮู้
ยางอยู่น้ำถนนอยู่
ส่วนฟังพระนี่อาจารย์อาจารย์ชาติมา
คือวางซั่น
มีความผูกพันเกี่ยวพันกับบ้านสาวน้อยเพชรแพง
แล้วแล้วก็ไปเก็บไข่เป็ดได้บ่ในฟังฟัง
ถ้าจะมีเป็ดไล่ทง
เอาเมืองตะหนารถว่าหนาคือผู้ใด
เออ
แต่ว่าบอกกล้าลงไปเป็นอย่างย่านปีเขาหิง
หนาค่ายผู้ใด เอาให้ตัวตัวบ่ทันฮู้ดอกตอนนี้ ตัวก็บ่ทันฮู้
ฮะ
ปีเขาหิง
ให้ตัวเอาเมืองไกลๆเล่า
ปียังสิมาอยู่นี่
อืม
เอาปีเขาหิงแต่ยัง
ป่าเล่าค่ายผู้ใดหรือคือผู้ใด
บ่มีต้นกล้วยจักต้นดอกใหญ่อยู่นี่จะว่าอะไร
เกี่ยวกับมีความผูกพันเกี่ยวกับบ้านสาวน้อยเพชรแพง
หินหินกับบ่มี
แค่นั้น
ปีเขาหิง
ญาติพี่น้องกันบ่หรือว่า
ปี
ฮะ
ญาติพี่น้องกันบ่หรือว่าจังไง
เขา หู
เออเอาหูกับหู
ลูกป้าลูกอา
ตลาด ถ้าเจ้าว่ามันไม่ปิง
เอาพี่น้องเข้ามาหอดมาถึงซื้อบัตรเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับ
เบื้องหน้ารถเสือยิ้มยากไหม
จ้าซื้อบัตรของ
เออ
เสือ
อยากเห็น
ซื้อไป
ยิ้มยากไหม
คนผู้ให้คนเสียงไหลมาย่ำนี่
คือไผ
แมน
ขันอยากเบิ่งคน
หัวจักวะ
คือไป
ผู้ดีคนเสียงดี
พยาการไหม
กลับมายัง
สองถุ่มมาย่ำนี่คือเก่า
หลานแล้วบ่
ยังนี่คือเก่า
เออมายามพี่
ฮะ
หลานแล้วบ่
ยามน้องคือเก่า
ไอ้เฮาเหรอ
นี่บัตรหนางานเขาขายร้อยเจ็ดสิบบาท
ไอ้แบบไหน
จ้ะ
เออแต่ว่าบัตรในออนไลน์มันเมื่อนี้เมื่อสุดท้าย
ไอ้แบบไหนมาหาบ่ตัว
เมื่อในมือสุดท้ายครับเหมา
นี่
ก็มีแต่ไอ้อำนาจ
เบิ้งมือนี่
จ้า
ไอ้มนัสชัย
ย้อนหลังขึ้นได้อีกสองมือ
ไอ้แขกหลอดซะด้วย
เบิ่งย้อนหลังได้อีกพร้อมสำหรับพี่น้องอยู่
ไอ้ซะอีก
ฮะ
ต่างประเทศอยู่บ้านนอกในทุ่งบ้านกรุงแดนไกล
นี่เหรอ น้องปามนาดไหม
ก็บอกก็บอกคืออะไรเงี้ย
คือคือว่าสงสัย
ไอ้
แท้ๆ
ยัง
คนละแม่
เลยทีอันนี้อันนี้บ่ไม่อำ
แท้ๆเลยอ่า
บ่ได้อำบ่ได้หยัง
พี่น้องนะครับ
อ่า
สำหรับบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล
ไอ้อีหลี ไอ้คนละแม่
ต่อจากนี้จะนำพาบรรดาแฟนๆมาพบกับศิลปินที่ท่านชอบ
ก็เลยว่าบอกเล่าตะโดดแล้วว่าให้ไปอยู่น้ำนองน้ำนงให้ไปเฝ้าดมน้ำพอ
อ่า
ไปให้ไปเฝ้าดมให้พอ
เรียกอะไร
อื
ศิลปินในดวงใจ
มสวัสดีไอ้อีกเทีนึงครับ
ศิลปินอย่างไร
อ่า
ไอ้อยู่ใส่จังไหน
สายัน
ถามถาม
สัญญา
อยู่ใส่นะครับ
หนึ่งปี
อยู่ของสาม
หลังฉันยังจำได้
ไอ้เป็นเป็นเป็นลูกพ่อสงกรานต์แท้ๆเนี่ยเห็นบ่
พบความปราชัยพ่ายแพ้
ปาดบ่มีคนรู้ บ่ว่าบ่ว่าแต่ผมดอก
แก่พี่
ผมว่า เอฟ ซี หลายคนที่เบิ่งคลิปนี่ก็ก็บ่มีคนรู้จักดอกว่า
ลืมมันแล้วหรือ
ว่าไอ้เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นผู้ต่อจากไอ้อำนาจนี่ครับ
คนซื่อนาเซอคนที่ตัวเธอบอกแสนเมตตา
ต่อเปลี่ยนมากนะ
คือคือคือไปแต่ไปอยู่น้ำกันอยู่
เกิดแม่ว่าเกิดพร้อมพาไปหาแม่แล้วมัน
อ่า
เกิดพร้อมพยาบาล
ไข่
อื
แขน
ม
ไก่
ตอนตอนตอนพ่อเสียไอ้แล้วก็ไป
จ๋าหันมาฟังพี่จะบอก
เอาผมว่า เอฟ ซี สาวน้อยเป็นล้านคนอยู่นี่
แก้วตา
รู้บ่หรือว่าบ่มีคนรู้เลย
โอ้ยเราคือไก่จ๋าหันหน้ามา
บ่
บ่มีคนรู้เลย
ฟังพี่จะบอก
เราเคยไปบ้านแพงสมัยแม่ป้าไอ้เขาเคยเห็นไอ้อยู่ไอ้เราบวช
อันนี้ อันนั้น สั่งเพลงสั่งนั่งเนาะเออ
อ่า
อัน
ตัวนี้
แก้วตา
อืม
ตอนนั้นไอ้บวชนะ
หันมาให้สักบักกอก
ไอ้บวชไปหาแม่ป้าแม่ป้าสารคือไอ้เอี้ยพยาการ
เออมักมัก
เอาอาจารย์เดี๋ยวมันตีเจ้าบาท
อืมอืมอืม
เราไปอยู่เฮียนบ่กล้าเข้าเฮียน
นะครับอัน คนก็มัดคือกัน
อืม
เราบ่กล้าเข้าเฮียนยันแม่ว่ายันหยังสินะ
เอาล่อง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 เออรายการแนวล่า
เอ
จ้าลองมา
พิเศษ
แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ไม่
อ
เอาเพลงแบบนี้แหละมันจะเป็น
ไอ้ละแม่ไม่แต่แม่ชวน
ไม่บ่เศร้าเก่า
ชวนไป
เออ
บ่เป็น
อยู่น้ำ
เออเออ
แม่จ้า
อ่ะเอามา
ตะกี้ด้วยความย่านเนาะด้วยความ
เราเป็นพระ
เพลงสั่งนางเพลงสั่งสั่งสั่งนาง
เราเป็นพระว่า
สั่งนะ
เราเห็นนุ่มโจ
อืม
จัดไป
ไอ้มาประกอบอาชีพอหย่างเฮ็ดอย่างยับอยู่นี่ครับ
แต่ก่อนเฮ็ดมิเนียมเฮ็ดมิเนียมกระจก
เฮ็ดมีน้ำกระจก
เลยออกแล้วแล้วมาขายของอยู่บ้านของซ้ำอยู่บ้าน
ทุกมื้อนี่ก็ยังเฮ็ด
ขายของ
ขายของอยู่บ้าน ปาดพี่น้องผมได้ยินผมก็ขนลุกเด้มัน บ่แม่นเรื่อง
ถ้า
ผมนึกว่าจะบอสโจอำผมด้วยนี่
หันมาไม่คือผีปอบ เจ้า
เรื่องแท้ครับเรื่องแท้ น้องสายต่อจากปาอำนาจครับ
ตาย ตายซะคนนี้
เป็นเป็นคนละเมียกับกับ
ถ้าไม่งั้น
กับนุ่มโจ ครับ
จะเอาไม้ไรตี ให้
ผมว่าเป็นเบาเลียนไหม
ฝันได้หนังว่าตัว
ฝันในหนังอีหลีตัว
อ่า
จะอกแตกตาย
ถามว่าบ่บ่อยฟังกันได้ดิบ่ต้องมีคนบ่อยฟังกันได้แต่บอสโจบ่
บ่ว่าบ่ได้อ่ำบ่ได้ตัวว่าอย่าว่าคือ
แจ้งไว้ว่า
เบาแล้วครับว่ามันยืนยันบอสโจว่าอีหลีเนี่ยผมบ่เสียเด้บ่มีคนเสียแท้
อ่า ถ้าว่าถ้าพี่น้องเห็นหน้าก็คือเสียอยู่ดอกว่ากับพยาการคักแล้วเบื้องหน้าเนี่ย
อ่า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 
เอาที่เราไม่ได้เอาตัวเบื้องหน้าที่ละ
เออ
ว่า ผู้เดียวกันวะ
หน้าผากให้เป็นตาตา
อันนี้เราบ่มีหนวดเสือได้เราโกนหนวดออกเสือได้มือ
บักกอก
อ่า
ให้ลงเฟซมือเราโกนหนวดเสือได้นี่
อ่า
แก้มให้เป็น
อ่า
อ่า
อันนี้ผู้เดียวกันว่าตัว
ปาด
นี่ล่ะผู้นี่ล่ะคือบรรยากาศของหมู่
อ่าบ่น่าเสียพี่น้องบ่น่าเสียก็ต้องเสียนี่คือเรื่องจริง
เจ้า จง ตั้งใจ ฟังไว้ให้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ดี
ไอ้มาคิดว่าจะไปอยู่กับน้องกับนุ่งบ่ล่ะ
ที่พี่มอบให้เธอนี้
อยากไปอยู่กับน้องกับนุ่งบ่สะดอกเลย กี่ไปอยู่
จำไว้
อันนี้ลูกชายป่ะครับ
ครับลูกได้
ที
ลูกลูกคนเดีย่ว
จะตีเบ้าตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อแหลมดีครับ
ไอ้ซื้อมาจากไหนเนาะครับ
เงาครับ
อันนี้ครับ
เงา
ท่านผู้อาวุโส
ชื่อยาวเนาะพี่พี่ยาว
พอวุโสครับ
ท่านผู้อาวุโสจะลอง
พี่ยาวพี่ชายหนุ่มโจครับ
พอพอจะลองเพลงยังกันมา
พี่ชายแท้ๆครับ
ได้เวิร์ดและเพลงสาสา
คนละเมียเลือด
เพลง
เออ
เนี่ยเชื้อไขเดียวกันเลือดพ่อสงกรานต์
ซาซา ลองให้ฟังเนี่ย
แมน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาดนตรีอย่าง
แมน
ดนตรีนี่บ่
ครับ
ดนตรีมาโลด
เออดนตรี
อืม
น้ำวงศาบ่นี่
ดนตรีมาดนตรีมาโดดมันบอกมีเอาดนตรีเพลง
เดี๋ยวมาโหลด
อ๋อ
ไหนเสร็จนี่เลย
นั่นดูคุณแม่
ใส่ใส่น้ำสกุลเม
มาแต่งตัวก็จังซุ่มแอดรถบัส
ครับ
เอาเด็กเก้านี่นี่แม่เด็กรถบัสเก้านี่นี่แม่
โทษนะครับอัน
ว่าติ
สายอุดรหนองบัวลำพูใส
แม่เราเป็นคน ใส่ครับเป็นคน
คน
เมืองเลยดีเลยนี่
ขอนแก่นดอนเมือง
เป็นยังคือได้เศร้า
โอ้อยู่ดอน
หนองเรือ
เป็นยังคือได้เศร้า
ดอนมุงดอนอยู่หนองเรือ
เออ
อ
โอ้ยื
ม
ไม่ยังปวดแขวเดียว
เอาตัวเสียนุ่นไข่ไปมาหันไข่ไปตรงนี้
ไม่เอาไม่เอา
อยู่วัน
ผมเป็นว่าอันอัน
อ่ะเดี๋ยวดนตรีเพลงนี้เหรอพี่
เขา
พี่ละเพลินพี่ละเพลินหนู
พอแล้วสิลองเอาไปลอง
ไม่ไม่ได้กินเขาก็ยังคือว่าพ่วงกับตุ่มกับช่วยในมือ
ก็เป็นลูกพ่อโจ มันไม่ไหวดิ มีบ่หรือว่าจังไหน
เฮ้ยจมว่าเมียรัก
เออ
เออ
เอาเอาด่างลงรถ
เสื้อแซงมันมีมันก็จะพอลอยมีอยู่หันบ่
เขาว่าแซ่บ
เป็นยังจะกินเขาว่าแซ่บ
เนี่ย เอาลง
มันเป็นมาเรียนมาพี่ไอทีพี่ไอที
จะเอาลงหาแต่แต่ง
หนูก็เป็นลูกพ่อนนท์นะว่าได้มาไหวดิ
เออธรรมดาเขาแล้วเขาไม่อยากให้หาอยากให้กินซ้ำป่าซื้อ
เอา พี่น้อง
เมื่อนี้กะยางอยู่เรื่องธรรมดา
กินก็ได้
เรื่องจริงกับละครกะ
คนผู้เฒ่าก็บอกว่าไม่ไก่ฟังน้ำไก่หวยมันยังไง
เพื่อนก็เอาเรื่องจริงนี่แหละไปเฮ็ดละครเนาะ
เจ้าไปนั่งยังอยู่ไกล
ครับ
แบก
หวย
ไปซีดเบ็ด
เอา สู่ทุกข์สู่ยากกันไป หามีโอกาสได้ไปอยู่น้ำน้องน้ำนุงได้เด้อครับ
เอา สำนานเก่าได้บ่
ครับครับ
พี่ยาวครับพี่ชายหนุ่มโจ
จำใจลาน้ำตารินลาแล้วลาถิ่นที่เกิดกาย
ครับ เป็นอย่างนั้นหลวงพ่อแหลมกันกระได
คงแน่นายหนักหนา
ป๋าเกิดท่านบ่เบิก
อุ้ย บ่บ่ท่านพออยากฟังเพลงนั้นไหมพอ
เพลง
ตายเท้าแต่งนั่นไหม
แตงเถาตาย
วันเอาเพลงเอาเพลงย่อยอาหารก่อนเพลงหวาน
อยู่อยู่ อยู่คลองสามมาดิครับ
แต่ว่าท่านได้กิน
หวาน
ต้องหลวงนี่แหละ
เขาอยู่
ซาซา
อืม
เสียอยู่มากนี่แหละ
เพลงเท้าตายมันเพลงม่วนเพลง
ไอ้ก็อยู่กรุงเทพตลอด
ไม่บ่ไหวมาเลยดิ
ไม่
ตั้งตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นบ่าวมาแล้ว
อันตั้งแต่รังสิตไปจนติดบ้างไปอินนั่นจะลองม้วนมวน
ตั้งตั้งแต่อายุสิบแปดปี
อือ
เขามาอยู่กรุงเทพตลอด
เออมาฟังเพลงนี้แล้วสักวันนะ
เบิ่งบ่เบิ่ง
เออเอามาบัดนี้
รู้รู้ว่ารู้ เราก็อีรู้เท่าไหร่เนาะว่าเป็นเป็น
ไม่เจอกันนาน
เออเอาเอาเอาเลยอาจารย์เอาเลย
เป็นบอสโจเป็นน้องซ้ายเนาะ
ไม่เจอกันนาน
เบิ่งติดตามน้องตลอดเลยบ่ครับดูเลย
เข้าใจก็อาจารย์นักดนตรีต้องเข้าใจ
อืมก็เบิ่งตลอด ความเคลื่อนไหวของน้องเนาะจะได้กับน้องเนาะ ครับ
พูดแล้ว
ติดตามตลอด
โทษคนหน้ามาเรียน
ครับ
เอาหันหน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้องพี่น้อง
จากนี้เราพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชม
เอาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้ำวงศาครับ ผมก็เพิ่งได้รู้ว่ามีสมาชิกอีกอีกหนึ่งคนครับคือพี่ชายบอสโจ
มิตรรักแฟนเพลง มาสัมผัสกับศิลปิน
ครับ
หนุ่มอารมณ์ดี โดมแดนอุดร
เอา พี่น้องไม่กำลังใจกันเลยนะครับถือว่าพี่น้องบ้านได้ขอบคุณขอบคุณหนึ่งท่านครับเขามีบัตรออนไลน์อยู่มือนี่
ไม่เจอ กันนานคิดถึงจังเล
ครับบัตรหนึ่งร้อยบาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักเฟซนุ่มโจหรือทักสาวน้อยเพชรเป็นแฟนแฟนเพจคือเก่าพี่น้อง
ย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับขอบคุณครับ
้หรือ